ก่อนเลยแหละ
ได้เลยจ้ะพี่จ๋า
ตั้งแต่เริ่มกับก้อยเลยนะตอนนั้นตอนที่ออกมาแถลงว่าเราโอเคแยกกันแล้วเป็นไงบ้างตอนนั้น
ครับพี่ ใช่ครับตอนนี้ก็น่าจะห่างกับน้องประมาณ2 เดือนแล้วมั้งครับ
อ่า
ใช่ครับพี่
2 เดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ได้ติดต่อกันหรือว่าได้พูดคุยกันบ้างหรือเปล่า
จริงๆพูดคุยกันแทบทุกวันนะครับแต่ว่าจะคุยเฉพาะเรื่องน้องไนล่าเพราะว่าเลี้ยงหมาด้วยกันไง
อืม อ่า
ก็เวลาจะคุยก็จะคุยเฉพาะแบบเรื่องหมาเพราะว่าทุกวันนี้เหมือนมีลูกกับพี่ ก็สลับกันเลี้ยงครับอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดผมทำงานเยอะก็จะไปส่งที่บ้านน้องก้อยครับ
อ่า อ่า อืม
ถ้าน้องก้อยทำงานเยอะ
อ่า
ผมก็จะไปรับน้องหมามาไว้ที่บ้าน
มันผ่านระยะทำใจหรือยังคะนิกกี้คะ
หลายคนอาจจะมองว่า
อะไรนะครับ
ผ่านระยะทำใจมาหรือยัง
ผ่านระยะทำใจ
ตอนนี้มันก็ดีขึ้นเยอะแล้วพี่ ตอนนี้ชีวิตก็มีความสุขแล้วเพราะว่าน้องเขาก็มีความสุข
อืม อ่า
ผมก็มีความสุขแล้วครับ
อ่า
เพราะว่า2 เดือนแล้วพี่ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า
เรียกว่าพอ move on ได้ไหม
move on ยังไม่ได้ดีกว่าพี่ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบว่าอยากคุยกับใครอะไรเงี้ย
อ่าแต่มันว่า
แต่เห็นว่าก็ไปเจอกันบ่อย
บ่อยเออ
เจอกันก็เจอเฉพาะส่งน้องหมาครับพี่ แล้วก็มีเจอกันรอบเดียวก็คือเจอกันตอนที่เขามาทานข้าว
และ
แล้วก็ผมเอาหมาไปอาบน้
อ่า
อันนั้นคือบังเอิญรอบเดีย
อ่า
ำอันนั้นคือบังเอิญรอบเดียว
ว
แต่ว่าบางครั้งเวลาไปส่งน้องหมาที่บ้านก็จะเจอเขาก็มีบ้างครับ
เออ
แต่วันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกันอะไรวันเกิดก็จะมีการอวยพรให้กันและกัน
อะไรนะครับ ใช่ใช่ใช่พี่ เพราะว่าไม่ได้แบบว่าทะเลาะกันในมองกล้องนี้มันมีหลายกล้อง
อ่า
อ๋อ
ตรงตรง
เออ
เพราะว่าไม่ได้ทะเลาะกันไงพี่
เออ
อืม
เราก็แบบว่าเลิกกันดีอะ
อ่า
ยังแบบว่าห่วงใยกันแบบคุยปรึกษากันตลอดครับ
คำว่าห่วงใยกันอาจจะทำให้หลายคนคิดว่าเอ้ยอาจจะกลับมาคืนดีกันได้ไหม
เออ
อันนี้กลับมาคืนดีได้ไหมมันอันนี้ผมมันไม่ได้แบบว่าอยากตอบแบบดารานะพี่
อ่า
แต่ อนาคตอันนี้พูดจริงเลย
อ่า
อันนี้พูดจริงเลยถ้าเกิดแบบว่าวันหนึ่งเขาอยากกลับมาแล้วก็ผมอยากกลับไปคบกับเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็อนาคตเลยครับอันนี้
อะไรครับ เรายังไม่คิด
เรียกว่ามีโอกาส return ได้
เพราะว่าผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะ ถ้าผมมองนะ เพราะว่าเขาก็เคยพูดว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีโอกาส
อืม
เออ
อืม
ใช่พี่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดน้องเขามีความสุขอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ให้เขาน้องเขาใช้ชีวิตแบบมีความสุขไปก่อน
อืม
ส่วนเราก็โอเค
เออ
ตอนนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วจะอยู่แบบไม่มีใครอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะครับพี่
เราไม่มีใครจริงเหรอ
จะอยู่แบบไม่มีใครอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่แบบไม่มีใครเหรอพี่ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยากมีแฟนนะพี่
นิกกี้ไม่มี อืมนิกกี้ไม่
เพิ่งเลิกเองเพิ่งเลิกมาแบบว่า2
เออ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 
เดือนอะ
เออเออ
แล้วก็ผู้หญิงเขาก็น่าจะกลัวเราด้วยมั้ง เพราะว่าภาพลักษณ์เราก็ดูเป็นว่าผู้ชายเจ้าชู้ไง
อ่า
เออ
จริงๆถาม
อ่า
ใช่พี่
ที่ระหว่างทางมาเราได้มีการไปง้อเขาไหมหรือว่ามีการไป
เออ ตั้งแต่แยกกันมา2 เดือนเนี่ย
ปิดรอยรั่วตรงไหนไหม
คือโทรหาเขาช่วงแรกๆครับพี่ โทรหาเขาช่วงแรกๆครับ
อืม
แต่ว่าเราก็ดูแล้วว่าถ้าเกิดเราแบบว่าอยู่อย่างเงี้ย น้องเขาน่าจะแบบสบายใจกว่า
อืม
อ๋อ
ในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย แล้วเราเห็นน้องเขามีความสุขแล้วก็โอเค
อ่า
happy อยู่อย่างนี้ก็โอเคครับ
อืม
ยัง support เรื่องงานกันและกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่ ก็ support กันตลอดครับเรื่องงานครับ
นิกกี้แสดงว่าตอนนี้คือเราก็ยังไม่พร้อมเปิดใจให้ใครเลย
ยังเลยพี่ เพราะว่าเพิ่งเลิกแค่อ๋อโทษเห็นพี่ถาม อ๋อ
อะยังไงมองตรง
เพิ่ง อะไรนะครับ อ๋อมองตรง เพิ่งเลิกแค่2 เดือนไงพี่ ก็เลยแบบว่ายังเลยยังไม่ได้แบบว่าอยากมีแฟนเลยครับ
อย่างเรื่องราวจาก
อย่างนิกกี้ได้ถามเขาบ้างไหมว่าแบบได้ถามเพื่อนเขาบ้างไหมว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เลยครับพี่ ผมไม่ได้แบบว่าติดต่อใครเลยครับ ถ้าเกิดคุยก็คุยเฉพาะกับแม่น้องก้อยครับ แล้วก็คุยกับน้องก้อยครับ กับเพื่อนๆเขาผมไม่ได้ติดต่อ
แล้วแบบนี้คือทางก้อยคือสามารถคิดว่าเขาจะเปิดใจไหมหรือว่าเขาจะบอกความรู้สึกเดียวกันกับเรา
ก็ผมเขาก็ยังคุยดีนะพี่แต่ว่าตอนนี้คุยแบบว่าพี่น้องมากกว่า
อันก็ยัง
คุยแบบเพื่อนไงปรึกษาเฉพาะเรื่องน้องหมาเลยเรื่องอื่นไม่มีเลยครับตอนนี้
อย่างที่ผ่านมาเราได้เคลียร์ดราม่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนุ่นหรืออะไรยังไงเพราะว่านุ่นเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
คนรอบข้างแบบ
ครับ
เจอผลกระทบไป
คนที่สามต่างๆที่โดนเข้า
มีผลกระทบ
หลังจากนุ่นออก
มาโยงอะไร
พอสมควร
มาพูดเราได้คุยกับนุ่นไหมครับ
ก็คุยครับคุยแรกๆนะครับน้องเขาก็เครียดไง
อืม
ผมก็บอกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็ห่างๆกันก่อนนะน้อง
เออ
น้องก็ไปใช้ชีวิตของน้องก่อนอะไรเงี้ยครับพี่เพราะจริงๆเขาก็มีแฟน
เออ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ได้ขอโทษนุ่นหรือขอโทษอะไรอย่างงี้ปะ
แต่เขาก็โดนกระแสค่อนข้างแรง
ขอโทษครับพี่ก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวครับขอโทษน้องเขาที่ทำให้แบบว่าน้องเขาแบบโดนด่าลำบากอะไรเงี้ยครับขอโทษไปแล้วครับ
สำหรับนิกกี้มองว่าเหตุการณ์นี้คือแบบว่าน้องก็โดนกระแสค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ใช่ครับพี่โดนหนักครับน่าจะโดนหนักที่สุดในชีวิตของน้องเขาแล้วมั้งครับ
อืม
ใช่ครับตั้งแต่น้องเขาเข้าวงการมา ใช่พี่ก็ขอโทษแล้วแต่ว่าขอโทษส่วนตัวโทรไปขอโทษ
ตอนนี้เรียกว่าเราเดินหน้างอก้อยไหมคะ
ไม่แล้วครับพี่ถ้าบอกว่าเดินหน้างอก้อยนี่คือไม่ได้แบบว่างอน้องก้อยเลยครับเพราะว่าถ้าเห็นเขาใช้ชีวิตทุกวันนี้เขามีความสุขแล้วเราก็โอเคไงเราก็ใช้ชีวิตของเราแล้วก็ทำงานของเราก็โอเคต่างคนต่างมีความสุขก็โอเคครับพี่
รอบนี้อยากโสดนานไหม
ฮะ
อยากโสดไปนานๆไหม
อยากโสดนานไหม
ก็ยังไม่อยากมีแฟนอะตอนเนี้ย
เออ
ไม่รู้ว่าผมก็แบบว่า
ไม่ได้ปิดใจนะปิดใจเลยเหรอหรือว่า
อะไรนะครับพี่
พักใจเลยช่วงนี้ไม่เปิดเลย
มันเพิ่งเลิก2 เดือนไงพี่
อืม
ใช่ไหมล่ะเพิ่งเลิก2
แต่มันแปลกมากเลยนะ
เดือนอะ มันยังไวอะ
เออ
กลุ่มเราเลิกกันมันเป็นโดมิโนเลยนะอาไทยแจ็คแฟนฉัน
เออ ที่ การเออ
แก๊งเราอ่ะ
อ๋อไอ้แจ็คเหรอ
แก๊ง
เออเลิกกันมา
ไอ้แจ็คโสดแล้ว
เออก็นั่นไงเลิก
อาไทยก็โสดแก๊ง
ใช่ครับ
เออดวงดวงดวง
เราคนเลยจับตามอง
ผมตอนนั้น
ดวง
อะไรนะครับ
ดวงคนโสด
ดวงแก๊งจะโสดนะครับ
อ่า
เออ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่แจ็คแฟนฉันเขาก็โสดแล้วเขาก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นกับผมนะ
เออ
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นทริปเยียวยาใจอะไรอย่างเงี้ยด้วยบ้างแบบพักผ่อน
ไม่ตอนแรกเขาจะไม่ไปแต่ว่าพอเขาโสดเขาก็เลยขอไปด้วย
อ่า
ใช่ใช่ครับ
เขาโสดจริงไหมคะนิกกี้
อะไรนะครับ
อ๋อ
เขาโสดจริงไหม
เขาโสดจริงใช่ไหม
โสดจริงโสดจริงหลายคนอาจจะคิดว่าเขาแบบว่าโสดเพราะว่าโปรโมทเพลงไม่ใช่
เออ เอ
เออ
ไม่ใช่ครับเขาโสดจริง
อจริง
อ่า
แล้วมีข่าวว่าเขาไปคุยกับนางเอกจริงไหม
อะไรนะ
โสดปุ๊บแล้วคุยกับนางเอกคนใหม่เลย
อันนี้ไม่รู้นี่เขาพูดเอง
อ๋อเราไม่หลุด
อ้าว
ผมไม่รู้
เหรอ
อ่าเมื่อกี้
แต่สีหน้าเราดูเลิกลักเลยนิกกี้
ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
เออ
ถ้าพี่รู้พี่ก็ต้องไปถามเขาเอง
มีมูลไหมข่าวนี้มันมีมูลไหม
อะไรนะ
มันมีมูลไหม
ข่าวนี้มันมีมูลไหม
อันนี้ผมไม่รู้เฉพาะเรื่องแจ็ค
เออ
ไม่ใช่เรื่องผม
เออ
เรื่องแจ็คเรื่องแจ็ค
แล้ว ฮิวใจเพื่อนยังไงบ้างครับพี่นิกกี้
อะไรนะครับ
ดูแลใจเพื่อนยังไงบ้าง
ฮิวใจเพื่อนยังไง
ดูแลใจก็เนี่ยพี่ก็โอเคครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับมันก็โอเคก็ผู้ชายผู้ชายอ่ะมันก็
ตบไหล่ตบไหล่
ที่เราสองคนปรับทุกข์กันไหม
ตบไหล่อ่ะ ไอ้แจ็คมันพึ่งไม่ค่อยได้อ่ะพี่ มันเคยมาแบบมันเคยมาที่บ้านผมอ่ะ
อ่า
จะมาแบบปลอบใจผมอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็ไม่เห็นปลอบใจผมเลย
อ่า
มันก็แค่ถามผมว่า โรงแรมแถวไหนอะไรเงี้ย
อ่า
มันดูแต่รูปหมอนวดอะมาบ้านผมอะ
เพราะวันนั้นแจ็คพูดว่านิกกี้ก็โสดแล้วเดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมแบบผู้ชายผู้ชายแล้วเขาเลยถามว่ากิจกรรมแบบผู้ชายคืออะไร
ครับครับครับ
อ๋อกิจกรรมแบบผู้ชายครับพี่ก็น่าจะไปเที่ยวแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรกันงี้มั้งครับเพราะว่าถ้าเกิดตอนมีแฟนก็ไปเที่ยวไม่ได้ไง
อ่า อ่า
อันนี้พอโสดกันก็ไปเที่ยวด้วยกันได้
เที่ยวแบบไหนเที่ยวญี่ปุ่น
ไม่มีใครว่า
แพรกิจกรรมอะไรแพรกิจกรรมอะไรไป
แบบตัวเที่ยวแบบไหน
ก็ไปเที่ยวแบบไปดูร้านราเมงครับ
บ้าง
อ่า
พูดจริงพูดจริง
อ่า
เพราะว่าพี่เบียร์ใบหยกเขาเปิดร้านราเมงอะ
อ่า อ่า
แล้วเขาอยากชวนหุ้นเขาก็เลยพาไปดูร้านราเมง
ไม่อ่า
แล้วก็จะเอาร้านราเมงมาเปิดที่เมืองไทย
อ่ะอันนี้คือเที่ยวแบบผู้ชายแล้ว
ใช่อันนี้คือเที่ยวแบบผู้ชายแล้วครับ
อ๋อแม่อ๋อ
เป็นข่าวไหมคะเซรามิ ข่าวไหมคะ
อะไรนะครับ
เส้นราเมงขาวไหม
เราเป็นเส้นขาวไหม
ขาวจั๊ว
<laughs> เอาอีกแล้ว
แกล้ง
จริงๆ
เส้นราเมงนี่คืออยู่แถวไหนคะ
อะไรนะครับ
เส้นราเมงอยู่แถวไหน
ไปฟุกุโอกะครับพี่
ฟุกุโอกะ
เพราะว่าบินไปโตเกียวก่อนแล้วก็ร้านราเมงอยู่ฟุกุโอกะก็เลยบินไปแบบว่าพี่มองผู้ชายไปเนี่ย
อ่า
โอ้โห สัมภาษณ์ผมแต่ตามองผู้ชายตลอดเวลา
นิกกี้กลัวไหมว่าพอเราโสดปุ๊บสาวๆเขาจะไม่กล้าเข้ามาอีก
ครับพี่
เออสาวๆเขากลัวที่เราพูดอะ
เราก็
ภาพลักษณ์เราอะ
เข้าใจเขานะพี่เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบว่ามาดูตัวเองแล้วก็คงไม่ค่อยชอบตัวเองหรอกเพราะว่าภาพลักษณ์ก็มีแต่แบบว่าทะลึ่งเจ้าชู้อะไรเงี้ยก็เข้าใจครับไม่ได้อะไรเลย
เรางั้นเราจะปรับภาพลักษณ์ไหมให้ดูแบบนิ่งๆขรึมๆบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องลั้นลา
อะไรนะครับ ตอนนี้ก็รู้แล้วครับว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้ว
อ่า
อ่า
ตอนนี้เราก็รู้ตัวแล้วว่าแบบว่าโดนตัวไม่เหมาะแล้วตอนนี้ก็พยายามจะไม่แบบว่าทำคอนเทนต์ที่แบบว่าโดนเนื้อโดนตัวผู้หญิง
คือตัดไปเลยเหรอเรื่องนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่โดนตัวเลยพี่ตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่แบบไอ้นั่นอ่ะ
เออเออ
เออตั้งแต่เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ
ยังไม่โดนตัวเลยใช่ใช่พี่
เออ
เพื่อความมองใครอีกอะ
มองนิกกี้ค่ะ
เธอหล่อวัน
อ๋อ
เพราะต้องบันไดแล้วไม่มีใครมอง
เนี้ย
ครับพี่
โอเค
เหมือนเราเข็ดกับความรักไปเลยไหมคะหรือว่าก็คือรอเวลาทำใจก่อน
ไม่
ก็ไม่เข็ดนะครับพี่เพราะว่าความรักที่ผ่านมามันก็มีความสุขไงน้องเขาก็แบบว่าดีมากก็ไม่ได้เข็ดครับพี่
เรามีผลกระทบจากตัวที่โดนเรา
อะไรนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาเรามีผลกระทบจากตัวที่โดน
อ๋อมันก็มีอยู่แล้วครับพี่แบบว่าลูกค้าเขาก็แบบว่าชะลอไว้ก่อนอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะครับพี่
แสดงว่าก็คือรายได้เราหายไป
โอ้ผมไม่เป็นคนไม่ได้แบบว่าเครียดไงผมก็เลยแบบว่าโอเคไม่มีใครจ้างผมก็ฟิตเนสอยู่บ้านแล้วกัน
นิกกี้ลูก
นิกกี้ถ้าเกิดนิกกี้ถ้าแบบเห็นก้อยเขามีความสุขแล้วถ้า
ไม่ได้เครียด
รับรองหน่อย
อยู่วันหนึ่งเขามีคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ย
โอ้โหยินดี
เราโอเคใช่ไหม
เราจะโอเคใช่ไหม
มากๆครับพี่เพราะว่าเขาเป็นคนดีนะพี่น้องก้อยอ่ะเขาเป็นคนดีมากถ้าเกิดเขาแบบเจอคนที่แบบว่าดีหรือว่าเหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็จะดีใจกับเขามาก
เราไม่เสียดายเหรอนิกกี้
ๆโอ้โหเสียดายไหมเหรอพี่ ไม่นะเพราะว่า3 ปีที่ผ่านมามันก็มีความสุขแบบมากๆแล้วอะไรเงี้ยพี่
อ่า อ่าฮะ
ก็ดีใจกับเขาด้วยถ้าเกิดเขามีเพราะว่าเขาเป็นคนดีจริง
อืมแต่ก็ยังไม่ปิดโอกาส
อีกมุมหนึ่ง
ๆฮะ
แต่ก็ยังไม่ปิดโอกาสถ้าสมมติว่าวันใดวันหนึ่งต่างคนต่างไม่มีใครแล้วรู้สึกว่าเออโอเคเราน่าจะปรับตัวเข้ากันได้ใหม่แล้วกลับมา
พร้อมก็กลับมา
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับแต่ว่ามันยังไม่ใช่วันนี้ไง
ใหม่ อืม
อีกมุมหนึ่งคนก็ชมก้อยเยอะมากว่าแม้จะเลิกกันแต่ว่าก็ยังให้เกียรตินิกกี้เสมอ
ครับ ใช่ครับ
ต่างคนต่างให้เกียรติ
เพราะว่าเลิกกันดีมากครับพี่เลิกกันดีมากแบบว่าเลิกกันดีอ่ะไม่ได้แบบทะเลาะกันเลยครับ
อืม
ตอนเลิกกันเลยก็แบบว่าไม่ได้ทะเลาะกันครับพูดกันแบบดีๆครับ
ล่าสุดชาวเน็ตอยากให้เราไปเล่น MV ของแจ็คแฟนฉัน
อ๋อไอ้แจ็คแฟนฉันมันถ่ายแล้วครับ MV อ่ะ
มาเจ๊อีกทำไม
แต่ว่ามีหลายคนที่รอดูครับเขาก็จะหลอกมาริโอมาเล่นนิดนึงมีผมมาเล่นนิดนึงแล้วก็มีเบสคำสิงมาเล่นนิดนึง
เออ
ทุกคนมาเล่นฟรีหมดครับไม่มีใครได้ค่าตัว
อ่ะโอเคนะ
โอเคจ้า
โอเคค่ะขอบคุณจ้านิกกี้
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณนะครับ
นิกกี้อย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อนนะ
ถ่ายรูปก่อน